อ่าเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวิชาการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมของครูจินตนานะคะวันนี้ครูจะมาในหัวข้อของการพัฒนาสังคมและชุมชนนะคะ ที่ครูขึ้นเอาไว้เกริ่นเอาไว้บนหน้าเฟรมนะคะก็คือ ยี่สิบสาม หลักการทรงงานของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะซึ่งเป็นแบบอย่างของประชาชนนะคะนักศึกษาเป็นยังไงคะ ใครมี ข้อไหนที่ปฏิบัติเอาแบบอย่างของท่านมาปฏิบัติบ้างคะมีไหมคะ อ่านะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้นำมาปฏิบัตินะคะครูว่าควรจะพิจารณานะคะหลักในการทรงงานของพระองค์ท่านซึ่งเป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับ ประชากรและก็ ประชากรของท่านนะคะท่านไม่เคยทอดทิ้งนะคะกับประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อย่างไรตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆเราก็เคยได้รับชมกันมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหลักการทรงงานนั้นเราจะนำมาใช้ในการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมซึ่งเป็นหลักการที่เป็น เป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะขนาด ต่างประเทศยังได้นำไปใช้เป็นแบบอย่างในการในการปฏิบัติงานเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราคนไทยนะคะอย่าได้ มองข้ามนะคะในหลักของ ยี่สิบสาม หลักการทรงงานของพระองค์ท่านนะคะนำมาเป็นแบบอย่างในชีวิตนะคะ อ่านะคะมาเข้าเรื่องกันต่อนะคะก็คือ วันนี้นะคะครูจะสอนเรื่องอะไรเอ่ย มีอะไรบ้างใครรู้บ้าง อ่านะคะก็คือเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วหลักการปฏิบัติ ตนนะคะหรือการพัฒนาตนเองและครอบครัวนั่นเองนะคะโดยที่หนึ่งก็คือการพัฒนาตนเอง นะคะพัฒนาอย่างไรก็คือการทำอะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองนั้นมีลักษณะมีคุณธรรมที่ดีขึ้นนะคะก็คือพัฒนาตัวเองนะคะให้ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมนะคะรู้จักให้อภัยรู้จักเสียสละรู้จัก ให้ให้ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะคะแล้วก็ข้อต่อไปก็คือการพัฒนาครอบครัวเมื่อเราพัฒนาตนเองแล้วข้อต่อไปก็คือการพัฒนาครอบครัวนะคะเมื่อเราพัฒนาครอบครัวแล้วนะคะความเจริญก้าวหน้าก็จะดีขึ้นสถานะของครอบครัวก็จะดีขึ้นนะคะอย่างเช่นสุภาษิตไทยบอกว่า เลิน มีลักษณะครอบครัวนี้มีลักษณะ อะไรอะครับสำนวนสุภาษิตไทยใครจำได้บ้าง ลืมตาอ้าปากใช่ไหมก็คือฐานะในการการเป็นอยู่นั้นอาจจะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ ตัวเองเจริญครอบครัวครอบครัวมีฐานะดีเราก็ต้อง ขยันและก็ยึดหลักในการปฏิบัติงานของพระองค์ท่านใน ยี่สิบสาม เอ่อ ยี่สิบสาม อย่างนะคะ ยี่สิบสาม หลักการทรงงานของพระองค์ท่านนะคะมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะคะ อ่านะคะ เมื่อเราพัฒนาตนเองชุมชนสังคมแล้วนะคะ ในอันดับที่หนึ่งเราอันดับที่หนึ่งเราเราพัฒนาไปแล้วนะคะ แล้วก็ลำดับที่สองก็คือเรื่องที่สองที่เราจะต้องมาพัฒนากันต่อก็คือเรื่องของการพัฒนาชุมชนนะคะ แล้วก็สังคม หลักในการพัฒนาชุมชนสังคมนะคะ ก็คือการพัฒนาชุมชนและสังคมจึงจะใช้ในการมีส่วนร่วม ส่วนร่วมของประชาชนนะคะ ร่วมกันคิด เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ เช่นยาเสพติดสิ่งแวดล้อมที่ทำลายปัญหานะคะ ที่ไม่พึงประสงค์อื่นๆ ตัดสินใจร่วมกันในการทำกิจกรรมที่เป็นปัญหาส่วนรวมนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือประชาชนต้องมีส่วนร่วมร่วมคิดร่วมทำร่วมปฏิบัติร่วมแก้ปัญหานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักศึกษามีส่วนร่วมหรือยังนะคะ ในกิจกรรมของสังคมนะคะ หรือชุมชนของเรานะคะ ถ้ายังก็ให้ความร่วมมือกับ เอ่อเรียกเรียกอย่างไรล่ะ ก็คือการให้ความร่วมมือนั้นจะต้องให้ความร่วมมือกับผู้นำผู้นำในทางด้านต่างๆนะคะ แล้วก็การเสียสละให้กับสังคมนะคะ นะคะ ใครมีอะไร ที่คิดว่าตัวเองยังไม่ ยังไม่เอ่อยังไม่มีข้อคิดยังไม่มีวิธีการก็สามารถที่จะปรับกันก่อนนะคะ เริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ มีความคิดริเริ่มก่อนนะคะ ในการพัฒนานะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ นักศึกษา อ่านะคะ อีกหนึ่งหลักการที่เป็นสาเหตุในการพัฒนาที่สำคัญเลยนะคะ นอกจากการพัฒนาตนเอง นอกจากตัวเราแล้ว นอกจากครอบครัวแล้วนะคะ ก็คืออะไรคะ จำได้ไหมอ่านะคะ ก็คือหลักการพัฒนากับการมีส่วนร่วมของประชาชนนั่นเองนะคะ ก็คือการที่เราจะพัฒนาไปได้นั้นประชาชนประชาชนของเรานะคะ หรือ ชาวบ้านในหมู่บ้านของเรานะคะ ต้องมีต้องมีอะไรคะ ต้องมี การมีส่วนร่วมในการ ค้นหาปัญหาร่วมกันนะคะ และก็สาเหตุของปัญหานะคะ ในการในการจะพัฒนาชุมชนนะคะ ถ้าเกิดเราไม่หาสาเหตุ เราไม่ร่วมกันแก้ เราไม่ร่วมกันทำ เราไม่ร่วมกันปฏิบัตินะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาชุมชนของเราไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นสาเหตุของปัญหาสิ่งที่สำคัญก็คือ อะไรคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนที่อยู่กับปัญหาและรู้จักปัญหาของตนเองที่ดีที่สุด อาจนะคะ อาจมองปัญหาไม่ออกนะคะ ก็คือประชาชนบางบางบางครั้งนะคะ ก็คือสภาพเดิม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 นะคะ ก็เลยมันเป็นความเคยชินอาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่เมื่อบุคคลภายนอกหรือผู้นำที่เขาดูนะคะ เขาก็บอกว่าอ่าอันนี้แหละคือสาเหตุของปัญหา ก็คือเมื่อเมื่อเรามองสาเหตุของปัญหาไม่ออก แต่เมื่อผู้นำมองออกนะ เราก็สามารถที่จะ ร่วมกันนะคะขอความความร่วมมือของ ประชาชนแล้วก็ผู้นำมาร่วมกันคิดร่วมกันทำเมื่อเราทำแล้วนะมันก็จะเกิดปัญหาก็คือเราไม่สามารถที่จะทำได้นะคะเราก็อาจจะขอความร่วมมือจากเพื่อนหรือข้าราชการที่รับผิดชอบในเรื่องนั้นๆนะคะมาช่วยเรานะคะช่วยวิเคราะห์เราช่วย ดำเนิน ดำเนินหรือปฏิบัติการหรือมีแผนการแก้ปัญหาไปด้วยกันนะคะร่วมกับชุมชนนะคะและก็ถ้าเกิดว่าเมื่อเรามีการวางแผนร่วมกับหน่วยงานแล้วสาเหตุที่เราและก็สาเหตุที่เราเรารู้แล้วว่าปัญหามาจากไหนเราก็ร่วมกันวางแผนวิเคราะห์แล้วก็ทำสามารถที่จะทำให้ชุมชนของเรานั้นเกิดความเข้มแข็งและก็สามารถที่จะพัฒนาไปได้นะคะแล้วก็อยู่ได้ด้วยความเป็นสุขนะคะเพราะฉะนั้น นะคะนอกจากเราจะพัฒนาตนเองแล้วพัฒนาครอบครัวแล้วเราก็ต้องมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะให้ความให้ความร่วมมือกับผู้นำนะคะถ้าไม่อย่างนั้นสังคมเราก็อยู่กันไม่รอดไปกันไม่รอดนะคะถ้าต่างคนต่างอยู่นะคะก็จะไม่เกิดกิจกรรมอะไรนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราและสังคมนะคะนักศึกษาคนใดที่ ยัง ไม่ให้ความร่วมมือหรือว่ายังไม่มี แนวคิดที่จะเสียสละลองหันไปอีกสักนิดนะคะว่าเราถ้าเกิดว่าเราจะพัฒนาสังคมหรือพัฒนาตัวเรานั้นเราต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะรู้จักการเสียสละเวลาเสียสละ ถ้าไม่มีก็คือไม่ต้องเสียสละทรัพย์สินหรอกค่ะแค่เสียสละเวลาให้นิดนึงนะคะก็สามารถที่จะพัฒนาไปได้นะคะเฟรมนี้ครูขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะถ้านักศึกษามีปัญหาหรือสาเหตุอยากจะซักถามอะไรนะคะก็สามารถที่จะซักถามกับครูได้นะคะแต่อย่าลืมทำใบ อะไรคะที่ครูแจกไป อ่าแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดทำส่งครูด้วยนะคะแล้วก็ นักศึกษาช่วยไปดูของวิชาอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ศาสนาและหน้าที่พลเมืองนะคะแล้วก็ทักษะชีวิตนะคะมี สามสี่ วิชานะคะที่นักศึกษาจะต้องทำใบความรู้นะคะส่งครูนะคะเพราะฉะนั้น ครูคิดว่านักศึกษาทุกคนดูแล้วแล้วก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ กับ อี พี ที่ผ่านๆมานะคะ เราก็ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วค่อยมาพบกับกันใหม่นะคะกับ อี พี หน้านะคะ วันนี้ครูสวัสดีค่ะ